โอ้ สงสัย
มาพี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บ
รสชาติบ่แอเนี่ย หมึกกรอบ เอาบอกมา สวัสดีค่ะ มาจากพี่น้องมื้อนี้สาวในสิพามากินตำซั่วขนมจีนใส่หมึกกรอบเด้อจ้ะพี่น้องป้าเบิ่งอ่ะชิ้นบักใหญ่หนึ่งอู้เสียงรถก็ขนาดเลย ผักเครื่องเคียงเรามีผักสลัดแล้วก็ผักหอมลาบด้วยจ้ะพี่น้องเนี่ย เอามาแต่บ้านแล้วก็ปลูกขึ้นมาก็เด็ดกินคือเก่าพี่น้องมาแซ่บนำกันบัดนี้ เอาเลยครับ
ไล่แมงวันไปก่อน
บ่มีแมลงวันมีแต่คนนั่งเฝ้าอยู่เนี่ย
มาเด้อพี่น้องเด้อ
แซ่บขนาดเลย เบิ่ง สงสัยเพิ่นอยากเข้าอยาก โอ้ ขนมจีนเฮาหลายแท้
แซ่บเว้ย
สงสัย
มาพี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บ
รสชาติบ่แอเนี่ย หมึกกรอบ สองสาวในไม่ได้กินอย่างอื่นหรอกพี่น้องมีแต่ตำ ตำอย่างเดียว
สู้เป็นเลยมาเอานี่ละของ
เนี่ย
เดี๋ยวเขา
บวกมาก เอาบวกมา ผักนี้มันอ่อนนะ มันช้ำ มันช้ำ เฮ็ดคำใหญ่ๆ ให้พี่น้องอยากนำ บ่มีผักคาวตอง คันมีเนี่ยปลา ผักคาวตอง
กินข้าวนะครับ แซ่บ
บ่ปลาหมึก เพิ่นหิวข้าวพี่น้อง เพิ่นไปจำปลาร้าบองมาละ ยุงมา
ยุง เอากระเชือ
ผักหอม ดีนะ มากินผักขี้ดินนะ
เส้นหมึกยังแต่หมึกกรอบ
กินบ่
ไปตบท้ายปลาหมึกนะ ตบท้าย เห็นไหม
หมุนบ่ได้ น้ำปลาร้าบ่เข้าเนาะ
เรืออย่างมันกระทุน
พี่น้องฮู้จักอย่างมันกระทุนอยู่บ่ คนไทยก็เอิ้นว่าหนังพลาสติก
หนังกระติก
บ่เคยรู้จักเลย
เออ หนังกระติก
นี่ คืออยู่เด้
คือบ่
เป็นแผ่นยักษ์แม่นบ่ ไปเอารีดเชื้อเครื่องเป่าเขานะ คือสิแปะค่ะ ตัวนี้บ่เอา นิ่ม เอาพี่น้องเอ้ย เผ็ดได้หำ
นิ่มบ่
บ่กล้ากิน นิ่มอุ้ยลุยอีก ดีบ่ อ่ะ พี่น้อง เหลือแต่เครื่องเทศกับน้ำปลาร้าเด้อจ้ะพี่น้อง อ่ะ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะ ว่าสาวในสิเอาคลิปหยังมาฝากพี่ตอนน้องก็ติดตามตอนต่อไปเด้อจ้ะพี่น้อง อ่ะ กราบคำว่า สวัสดีค่ะ